เวลาพูดถึงการปฏิบัติธรรม หรือว่าการ ภาวนา หลายคนก็จะพูดว่า ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา อันนี้มันเป็น เหตุผลที่เราได้ยินบ่อย แต่ก็แปลกนะ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม แต่ว่าหลายคนมีเวลา เล่นโทรศัพท์มือถือ วันหนึ่งก็หลายชั่วโมง หรือว่าไถ เพื่อดู ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร เท่าไหร่นะจากโซเชียลมีเดีย หรือไม่เช่นนั้นก็หมดเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปกับ TikTok นะ อย่างที่หลายคนก็หมดเวลาเป็นวันนะ กับ เกมออนไลน์ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญเท่าไหร่เลย แถมยังเกิดโทษซะอีกนะ เพราะว่าหมดเวลา ไปเป็น วันๆกับเรื่องเหล่านี้ นั่นเขาว่าไม่มีเหตุผลเนี่ยมันก็ไม่มีเวลาเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ควบคู่ไปกับการที่ไม่ค่อยได้เห็นความสำคัญเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราถามใหม่นะว่าแล้วมีเวลา ล้างหน้าไหมมีเวลา อาบน้ำไหม มีเวลากินข้าวไหม มีเวลาแต่งตัวไหม มีเวลาล้างจานหรือเปล่า มีเวลารดน้ำต้นไม้ไหม ถ้ามีเนี่ย มันก็ปฏิบัติธรรมได้แล้วล่ะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้แยกไปจากชีวิตประจำวัน มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องเลือกระหว่าง ปฏิบัติธรรม นะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นต้องเลือกระหว่าง ปฏิบัติธรรมนะกับการ อาบน้ำการถูฟัน หรือการทำงานด้วยซ้ำ ถ้าเรามีเวลาอาบน้ำมีเวลาถูฟันมีเวลาแต่งตัว มีเวลากินข้าวนะ เราก็มีเวลาสำหรับปฏิบัติธรรมแล้วล่ะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ คนจำนวนมากเนี่ย ไม่รู้นะ เพราะเวลาพูดถึงการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ไปนึกถึงการนั่งหลับตา เรียกว่าการทำสมาธิ อันนั้นก็ใช่อยู่นะแต่ว่า ปฏิบัติธรรมหรือการภาวนาเนี่ย หรือทำกรรมฐานเนี่ยมันมีความหลากหลาย บางอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะทำไปพร้อมๆกับ กิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่ต้องละทิ้ง กิจกรรมที่ทำเป็นปกติในชีวิตประจำวัน มาเข้าวัด หรือว่ามาเข้าห้องพระ เพื่อทำสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือภาวนา เดี๋ยวว่าจะเป็นการเจริญสติการทำความรู้สึกตัวเนี่ย สามารถจะทำไปพร้อมๆหรือทำควบคู่ไปกับ กิจกรรม หรืออิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวันได้ ไม่ต้องยกเลิก ไม่ต้องเลือกว่าจะต้องทำ ปฏิบัติธรรมหรือว่าต้อง เลือก ระหว่างปฏิบัติธรรมกับการกินข้าวเนี่ยไม่ต้องเลย เพราะว่าการเจริญสติเนี่ย นะ มันก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะนอกไปจากการ มันก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะ แต่เป็นการ วางจิตวางใจ ให้ถูกต้องนะเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆนั่นคือทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว ทำอะไรก็ทำด้วยใจเต็มร้อย ไม่ใช่ทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆหรือทำแบบ 50-50 หรือทำหลายอย่างพร้อมกัน พระเจ้าเคยตรัสนะว่าเนี่ย ให้ทำความรู้สึกตัวเวลาเดินไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่า เดินจงกรมเท่านั้น เดิน มาหอไตร นะเดินไปขึ้นรถ นะ เดินระหว่างตึก นะในที่ทำงาน หรือว่า ในโรงเรียนมหาวิทยาลัย ก็ได้นะทำความรู้สึกตัว เดินไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง นะเดี๋ยวซ้ายแลขวา ก็ทำความรู้สึกตัว คูขาเหยียดแขน ก็ให้ทำด้วยความรู้สึกตัว รวมทั้งนะแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยอย่างพระเนี่ยเวลาสะพายบาตร ผ้าสังฆาติ หรือห่มจีวรเนี่ยท่านก็ให้ ทำด้วยความรู้สึกตัว คือไม่ปล่อยใจลอยคิดโน่นคิดนี่ กินดื่มเคี้ยวลิ้ม ก็ทำด้วยความรู้สึกตัว อุจจาระปัสสาวะนะซึ่งก็ทำทุกวัน เราก็ทำด้วยความรู้สึกตัว ยืนเดิน นั่ง หลับตา ตื่นนิ่งพูด ก็ทำด้วยความรู้สึกตัว นี่ก็ปฏิบัติแล้ว ถ้าเรามีเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ยเราก็ปฏิบัติได้ ถ้าเรามีเวลาเข้าห้องน้ำอุจจาระปัสสาวะเราก็ปฏิบัติได้ นั่นคือการเจริญสติทำความรู้สึกตัว จริงอยู่นะการเจริญสติเนี่ย บางครั้งเราก็ทำในรูปแบบ อย่างเช่นที่นี่ก็มีการเดินจงกรมสร้างจังหวะ อันนี้เรียกว่ารูปแบบ เมื่อเราเดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ยเราก็ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้อาบน้ำ เราต้อง กินข้าวเสร็จซะก่อนอาบน้ำให้เรียบร้อยซะก่อนจึงจะมาเดินจงกรมมาสร้างจังหวะ ถ้าเป็นการปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยนะ มันก็แน่นอนนะที่จะต้องหาเวลา มาทำสิ่งนี้ ซึ่งก็ ไม่ใช่ แค่ว่าเนี่ย ต้องอาบน้ำให้เสร็จก่อนหรือว่ากินข้าวให้เสร็จก่อน แต่อาจจะรวมถึงว่า อาจจะต้องงดเล่นเกมออนไลน์งดดูหนัง งดดูซีรีส์ งดเล่นโทรศัพท์มือถือ อย่างนี้ต้องเลือกละ หลายคนในเวลาพูดถึงการปฏิบัติก็นึกถึงการปฏิบัติในรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกไม่มีเวลา แต่มีเวลาสำหรับการ ไถโทรศัพท์มีเวลาสำหรับการดูซีรีส์มีเวลาสำหรับการเล่นเกมออนไลน์ แต่ถ้ามองว่าการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นั้น ไม่ใช่มีแค่การทำ ในรูปแบบแต่ว่า เป็นการปฏิบัติที่กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวัน กินดื่มเคี้ยวลิ้ม ใส่เสื้อนุ่งกางเกง ระหว่างที่ใส่เสื้อระหว่างที่นุ่งกางเกง ก็ ทำความรู้สึกตัวไปหรือเจริญสติไป เก็บที่นอนก็เจริญสติได้ ถ้าเข้าใจการปฏิบัติ ในความหมายเนี่ย มันไม่ต้องถามนะว่า มีเวลาทำไหม เพราะมันไม่ต้องการเวลาพิเศษ ไม่เหมือนการปฏิบัติในรูปแบบมันต้องอาศัยเวลาพิเศษ จะต้องงดบางอย่างเพื่อมาปฏิบัติธรรม เล่นเกมให้น้อยลง ดูหนังให้น้อยลงหรืองดดูหนังเพื่อได้มา เจริญสติ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหลับตาตามลมหายใจหรือเดินจงกรมสร้างจังหวะ แต่ถ้าเป็นการเจริญสติที่ไม่มีรูปแบบนะ ที่กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวัน มันไม่มีคำถามว่ามีเวลาหรือเปล่า เพราะว่าเราทำได้นะกับ พร้อมๆไปกับควบคู่ไปกับ กิจวัตรหรือกิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวัน และถ้าเทียบระหว่าง การปฏิบัติในรูปแบบกับการปฏิบัติที่กลืนไปกับชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย ในแง่หนึ่งเนี่ยอย่างหลังที่สำคัญกว่า เพราะปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยเราก็ ทำได้ไม่นาน วันหนึ่งอาจทำได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง หรือว่าถ้าว่าจะทำทั้งวัน แบบเวลาเข้าคอร์ส หรือมาวัดเราก็ทำได้ อย่างมากก็อาจจะสัก7 วัน 1 เดือนหรือ3 เดือน แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องกลับไปสู่ โลกภายนอกใช้ชีวิต กลืนไปกับ โลกภายนอก ถ้าว่าเรารู้จักเจริญสติ ให้กลืนไปกับชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะมีเวลากับการปฏิบัติได้มากทีเดียว ถ้าเรารู้จักปฏิบัติ โดยที่ไม่ใช้รูปแบบเนี่ยแต่ปฏิบัติตั้งแต่เช้า ตื่นนอนขึ้นมาจนเข้านอนเลย แม้จะไม่ได้เดินจงกรมสร้างจังหวะเลยเนี่ย แต่เราก็สามารถจะปฏิบัติได้หลายชั่วโมงทีเดียว ถึงแม้ว่า ครึ่งหนึ่งนะ อาจจะหมดไปกับความหลงนะ ลืมนะ ตื่นนอน ตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยจนถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย มันก็หลายชั่วโมงนะ16 ชั่วโมง ถึงแม้เราจะไม่ปฏิบัติในรูปแบบเลยเนี่ยแต่ถ้าเราพยายามปฏิบัติให้มันกลืนไปกับชีวิตประจำวัน แม้ว่าจะหลงไปสัก ครึ่งหนึ่งหรือ 50% เราก็ยังปฏิบัติได้เนี่ยถึง8 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมงเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าคุณภาพของการปฏิบัติอาจจะสู้การปฏิบัติในรูปแบบไม่ได้เพราะการปฏิบัติในรูปแบบเนี่ย มันเป็นทางลัดเป็นตัวเร่งให้สติ เติบโตได้เร็ว ไม่มีสิ่งมารบกวน มากเท่ากับเวลาที่เราปฏิบัติในชีวิตประจำวันมันก็จะมีสิ่งรบกวน บางทีก็เผลอคิดโน่นคิดนี่นะ ตาม สิ่งที่มากระทบ แต่ถ้าหากว่าเรา รู้จักนะ ขวนขวายหรือมีฉันทะในการปฏิบัติ นอกรูปแบบเนี่ยโอ้เราจะปฏิบัติได้เยอะเลย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ถึงแม้จะบอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติในรูปแบบเนี่ย แต่ก็ยังมีเวลาปฏิบัติ นอกรูปแบบยังมีเวลาเจริญสติ ทำความรู้สึกตัว แม้ว่าเราปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยแต่ว่าการปฏิบัตินอกรูปแบบก็ยังสำคัญนะ เพราะเวลาเราออกจากทางจงกรมเราลุกจากการสร้างจังหวะ เรากลับเข้าที่พัก เราอาบน้ำเราถูฟัน เรากินข้าว เราปูเสื่อปูที่นอน พวกนี้เนี่ย มันก็เป็นโอกาสในการเจริญสติ แม้ว่าจะเจริญสติได้ไม่ดีเท่าการปฏิบัติในรูปแบบ ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยการปฏิบัติในรูปแบบเนี่ย มันเมื่อการเติมน้ำนะเติมน้ำในโอ่ง ถ้าเราเติม อยู่เรื่อยๆเติมทั้งวัน แม้ขันจะเล็ก แม้ถ้วยจะน้อย แต่เราใส่ทุกวันใส่ทั้งวัน น้ำในโอ่งก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรือว่าเราเปิดก๊อก ถ้าก๊อกน้ำไหลแรงก็ เต็มเร็วน้ำไหลช้าก็เต็มช้า แต่ว่าพอเราหยุดปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็เหมือนกับเราหยุดเติมน้ำเราปิดก๊อก น้ำยังไม่ทันเต็มโอ่งเลย แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเติมเท่าไหร่มันจะเหลือเท่านั้นนะ เพราะว่าโอ่งเนี่ยมันอาจจะมีรูรั่วอาจจะมีรอยร้าว นะ งั้นอุตส่าห์เติมทั้งวัน แต่ว่าวันเช้าวันรุ่งขึ้นอ้าว ไอ้ที่เติมไป หายหมดละ เพราะมันรั่ว ไปตามรอยร้าวหรือรอยแตก อันนี้ก็เปรียบกับคนที่ปฏิบัติในรูปแบบอย่างเดียว แต่ว่า พอ หยุดปฏิบัติในรูปแบบนะ ออกจากทางจงกรม เลิกสร้างจังหวะก็ปล่อยใจลอยคิดโน่นคิดนี่ อาบน้ำถูฟันก็ปล่อยใจลอย นะกินข้าวก็ปล่อยใจลอยก็เหมือนกับน้ำที่ โอ่งที่เติมน้ำทั้งวันแต่ว่า ปล่อยให้มีรูรั่วหรือว่ามีรอยร้าว ในทางตรงข้ามแต่ว่าเราไม่ได้เพียงแต่ปฏิบัติในรูปแบบแต่เรามีการปฏิบัติ นะ นอกรูปแบบแม้จะออกจากทางจงกรม แม้จะ เลิกสร้างจังหวะแต่เราก็ยัง ทำความรู้สึกตัวในการทำ กิจต่างๆตั้งแต่ลุก นะจากที่นั่ง เดินไปกุฏิ ก็มีความรู้สึกตัว โดยไม่เพ่งแล้วก็ไม่ปล่อยใจเผลอ มันก็เหมือนกับว่า โอ่งใบนั้นเนี่ยนะ ก็มีการ รักษาไม่ให้มีรอยรั่ว ไม่ให้มีรอยรั่วไม่ให้มีรอยร้าว โอ่งเนี่ยถึงแม้จะไม่มีรอยร้าวรอยแตกหรือรูรั่วเลยนะ น้ำจำนวนไม่น้อยก็ซึมนะ ข้ามวันข้ามคืนเนี่ยน้ำไม่รู้เท่าไหร่ก็ซึม ระเหยออกไปหมด อันนี้คือเปรียบกับคนที่ ปฏิบัติแต่ในรูปแบบแต่ถ้าปฏิบัติใน รูปแบบด้วยปฏิบัตินอกรูปแบบด้วยเนี่ย มันก็หมายความว่าเติมน้ำ เยอะ แต่ขณะเดียวกันก็รักษาน้ำไม่ให้ ซึมหายหรือรั่วไหล น้ำก็จะเต็มโอ่งได้เร็วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยมันต้องทำควบคู่กับการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน นะ บางคนจะไปเข้าใจนะว่าปฏิบัตินี่มันมีแต่เฉพาะรูปแบบ สมัยที่อาตมาเคยบวชใหม่ๆที่วัดสนามในเนี่ยโอ้ย เดินจงกรมสร้างจังหวะทั้งวัน แล้วก็ไม่อยากให้ใครมากวนเลยนะ แต่มีวันหนึ่งเนี่ยเห็นโยมพ่อโยมแม่ เดินเข้ามาที่วัดเห็นไกลๆเนี่ยแค่เห็นนี่ก็ หงุดหงิดแล้ว เพราะอะไรเพราะว่า เข้าใจว่าเนี่ยท่านมานี่ก็จะมาขัดขวางการปฏิบัติของเราเพราะ พอท่านมาเราก็ต้องพูดคุยกับท่าน ต้องหยุดเดินจงกรมต้องหยุดสร้างจังหวะ มีความไม่พอใจ ว่าการปฏิบัติของเราสะดุด ที่จริงเนี่ย แม้ไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้สร้างจังหวะ ขณะที่พูดคุยกับท่านเนี่ยมันก็จะปฏิบัติได้นะคือเจริญสติไปกับการพูดคุย นะคุยอย่างมีสติ ระหว่างที่ฟังแล้วก็ฟังด้วยใจที่ไม่ลอยหรือว่าไม่ใจไม่กระเพื่อม บางประโยคบางถ้อยคำอาจจะเกิดความ วิตกกังวลขึ้นมา หรือเกิดความไม่พอใจแล้วก็เห็นอารมณ์ความรู้สึกนั้น ที่จริงเราควรจะรู้ทันตั้งแต่ตอนที่มีความหงุดหงิดแล้วแหละเมื่อเห็นท่านเดินมาแต่ไกล นะแต่ว่า เราก็ไม่เห็น เพราะว่าไม่รู้จากการปฏิบัติ นะที่ถูกต้องว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่รู้กายเคลื่อนไหวแต่มันต้องเห็นใจคิดนึกด้วย และอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ไม่ใช่เห็นไม่ใช่รู้กายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจ แต่เห็นใจคิดนึกเมื่อเจอผัสสะ เช่นเห็นคนมา แล้วรู้ว่าเขาจะมาคุยกับเราเนี่ย แล้วจะทำให้เราต้องหยุดการปฏิบัติ เกิดความไม่พอใจขึ้นมาก็เห็นความไม่พอใจ ในการปฏิบัตินี่แหละมันเริ่มมัน นี่ก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกัน แต่ตอนนั้นไปเข้าใจว่าปฏิบัตินี่มันต้องเดินจงกรมสร้างจังหวะ ส่วนเวลาเจอผัสสะเจออะไรมากระทบเนี่ย ไม่ได้คิดเลยว่านั่นน่ะคือ โอกาสของการปฏิบัติแล้ว รวมทั้งเวลาทำกิจอื่นๆด้วยเช่นพูดคุย ถ้าคนที่ฉลาดเนี่ยนะเขาจะปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรใจก็รู้หรือสติก็รู้สึก นะว่ากายทำเจออะไร มีความคิดอารมณ์เกิดขึ้นก็รู้ อะไรที่รู้ก็สตินะที่รู้ อาจารย์ประสงค์ยังเคยเล่านะ เคยไป งานศพของโยมคนหนึ่ง พ่อแม่เขาเจอพ่อแม่ของเด็กคนหนึ่งเป็นเจ้าภาพพ่อแม่นี่ไม่มีเวลา ไม่ว่างที่จะมารับต้อนรับอาจารย์ประสงค์ทันที ก็ให้ลูกสาวมาต้อนรับ ลูกสาวก็อายุ10 ขวบ อาจารย์ประสงค์ก็คุยกับลูกสาว คุยก็พบว่าเนี่ยลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่เป็นเด็กที่ฉลาด นะ แล้วก็พูดจาก็ฉะฉานดี นะไม่เคอะเขิน ท่านเลยบอกว่าเนี่ยหนูเป็นเด็กฉลาดเด็กดีนะหลวงพ่อจะให้รางวัลหนู แล้วก็ดึงลูกประคำออกมาจากย่าม เด็กเห็นเด็กก็ร้องอู้ฮู อาจารย์ประสงค์ท่านไหวท่านก็ถามว่าหนูร้องอู้ฮูหนูเห็นอะไร แต่ที่เด็กจะบอกหนูเห็นรูปประคำค่ะเด็กบอกว่าหนูเห็นข้างในมันดีใจค่ะ หนูเห็นข้างในมันดีใจ ก็เห็นความดีใจนั่นแหละ นี่ก็เรียกว่าปฏิบัติแล้วนะ เห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์แต่ หรือความยินร้ายแม้ความยินดีความดีใจก็เห็นนี่เรียกปฏิบัติละ ปฏิบัติในระหว่างที่ พบปะสนทนากับพระหรือกับใครก็ตาม ถ้าไม่พอนะอาจารย์ประสงค์ก็ถามว่าแล้วหนูทำไงกับมัน หมายถึงว่าไอ้ข้างในมันดีใจเนี่ยหนูทำไงกับมัน เดี๋ยวก็ตอบว่า หนูก็แค่ดูมันเฉยๆค่ะ ตอนนี้มันเบาลงแล้วความดีใจ ลดลงแล้ว ดูเนี่ยคืออะไร ก็ดูเฉยๆหนูก็ดูมันเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ไม่กอดเห็นความดีใจก็ไม่กอด คนเราเนี่ยเวลาเจอสุขเนี่ยก็กอดเวลาเจอทุกข์ก็กดหรือผลักไส เวลาดีใจก็โถมเข้าหาเวลาเสียใจก็ผลักไสออกไป แต่เด็กคนนี้ก็แค่ดูเฉยๆที่เนี่ยที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆ นี่คือการปฏิบัติแล้วนะไม่ใช่ว่าจะต้องมายกมือสร้างจังหวะเดินจงกรม บางคนนี่ เวลาคุยกับใครเนี่ยก็ต้องยกมือสร้างจังหวะไปด้วย หารู้ไหมว่าจริงๆอ่ะก็ตอนพูดคุยนั่นแหละก็สร้างจังหวะได้ไอ้ตอนพูดคุยก็เจริญสติได้การยกมือสร้างจังหวะเป็นเพียงแค่รูปแบบ แม้ทั้งเวลาสวดมนต์เนี่ยนะ เราก็เจริญสติไปขณะที่สวดมนต์ได้ นะ ระหว่างที่สวดมนต์ใจลอยปากว่าไปแต่ใจไม่รู้อยู่ไหน มีสติเห็นมันดึงจิตกลับมา ระหว่างฟังธรรมเนี่ยก็เจริญสติได้ ไม่จำเป็นว่าต้องยกมือ นะเพียงแค่ ใจเนี่ยรับรู้เสียง เสียงที่มากระทบหู นะ และใจเนี่ยก็ติดตาม คำบรรยายมัน บางทีใจเผลอหลุดลอยไปคิดเรื่องอื่น มีสติรู้ทันดึงกลับมา หรือว่าจะมีการพลิกมือไปพลิกมือมาประกอบเพื่อเป็นตัวช่วยไม่ให้จิตเนี่ยมัน ไหลลอยไปไกล เพราะว่าบางทีพลิกมือไปพลิกมือมา ใจลอยอยู่ดีๆมันมีความรู้สึกที่มือ มันก็เหมือนว่ามีการสะกิดให้จิตเนี่ยมันที่หลงลอยกลับมา กลับมาที่ไหนกลับมาที่หอไตรกลับมาที่ การนั่งฟังคำบรรยาย คือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เวลาทำวัดเสร็จเดินลงไปที่กุฏิเจริญสติได้ นะแม้จะไม่ใช่เดินจงกรม การปฏิบัติ การโดยเฉพาะการเจริญสตินะการทำความรู้สึกตัวเนี่ย มันทำได้ง่ายมาก นะมันไม่เรียกร้องว่าต้องมีเวลาพิเศษ นะ ไม่ใช่ว่าต้องเลือกระหว่างนะ การทำงานกับการปฏิบัติธรรมเพราะว่าทำงานกับการปฏิบัติธรรมโดยเพราะการเจริญสติก็ไปด้วยกันได้ นะ แม้กระทั่งเวลาข้ามถนนเนี่ย เราก็ต้องใช้โอกาสที่เจริญสติ หลวงพ่อคำเขียนนั่นพูดเสมอนะนักปฏิบัติมันต้องเป็นนักฉวยโอกาส ฉวยโอกาส ทุกเวลาทุกกิจกรรมที่ทำเพื่อการเจริญสติหรือแม้เมื่อมีการกระทบ เกิดขึ้นเกิดอารมณ์เกิดความโกรธเกิดความเศร้าเกิดความดีใจเกิดความเสียใจ ก็เป็นโอกาสของการเจริญสติอย่างที่เด็ก คนเมื่อสักครู่เนี่ย ดีใจ ก็เห็นมันเห็นข้างในมันดีใจ เห็นความดีใจนะแต่ไม่ใช่ผู้ดีใจอันนี้ก็เด็กเขาก็รู้นะเห็น ไม่เข้าไปเป็น แม้ทั้งในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การปฏิบัติในรูปแบบก็ยังเห็นไม่เข้าไปเป็น เห็นความดีใจไม่เป็นผู้ดีใจ การเจริญสติแบบนี้มันจึง นะ เป็นวิธีที่เรียกว่าสากล ยิ่งเราฝึกด้วยการเปิดตาเนี่ยไม่ปิดตาเนี่ย มันยิ่งมีประโยชน์นะในการประยุกต์ใช้กับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเพราะว่า กิจกรรมส่วนใหญ่เราก็เปิดตาทำนะ ตั้งแต่เก็บที่นอนอาบน้ำถูฟันล้างหน้าข้ามถนนขับรถ นะ กวาดใบไม้ล้างจานเปิดตาทั้งนั้นแหละ ถ้าเรารู้จักทำความรู้สึกตัวเนี่ยค่ะที่เปิดตาสร้างจังหวะหรือเดินจงกรม มันก็ไม่ยากที่เราจะทำความรู้สึกตัวในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะ มันเป็นการประยุกต์ที่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้จักนะทำการปฏิบัติให้มันกลืนไปกับชีวิตประจำวัน มันจะไม่มีข้ออ้างเลยว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา นะ ถ้ามันมีข้ออ้างแบบนี้เมื่อไหร่แสดงว่ามันเป็นเหตุผลของกิเลสเป็นข้ออ้างของกิเลส ไอ้ต้องถามตัวเองว่าเรามีเวลาโกรธไหม เรามีเวลาเครียดไหมเรามีเวลาเศร้าไหม กับความโกรธความเศร้าเราให้เวลากับมัน แต่ทำไมการเจริญสติการปฏิบัติเราจึง ไม่ยอมให้เวลากับมัน และอย่างที่บอกนะถ้าเราปฏิบัติใน โดยที่ไม่ได้ใช้รูปแบบเนี่ยมันไม่เรียกร้องเวลาเลย เพราะว่าทำอะไร ก็เอาการปฏิบัติเนี่ยหรือการเจริญสติสวมทับเข้าได้เลย นะ ไม่ว่ากินดื่มเคี้ยวลิ้มหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำอุจจาระปัสสาวะ ก็เป็นโอกาสเจริญสติทำความรู้สึกตัวได้